สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่พบว่าชีวิตของตัวเองต้องประสบความยากลำบากมาหลายต่อหลายครั้ง สำหรับต้นฉบับของคลิปนี้มาจากช่อง Wisdom Nugget ชื่อคลิปก็คือ This is why your soul chose a difficult life หรือนี่คือสาเหตุที่จิตวิญญาณของคุณเลือกชีวิตที่ยากลำบาก เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเพื่อค้นหาวิธีการที่จะทำให้สิ่งต่างๆง่ายดายมากขึ้น พวกเขาเสาะแสวงหาความสะดวกสบายที่มากขึ้น ปัญหาที่น้อยลง เส้นทางที่ง่ายกว่า และวิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็วขึ้น ราวกับว่าความสุขก็คือรางวัลที่รอคอยอยู่ปลายทางของความสะดวกสบายนั้น แต่สำหรับบางคน ชีวิตไม่ได้ดำเนินไปตามกฎเกณฑ์เหล่านั้น ตั้งแต่เริ่มต้น เส้นทางนั้นให้ความรู้สึกว่ามันหนักหน่วงกว่า บทเรียนมาถึงเร็วกว่า ความสูญเสียลึกล้ำมากกว่า แม้ในช่วงเวลาแห่งความสงบสุข ก็ยังมีความตึงเครียดอยู่เงียบๆข้างใต้ เป็นความรู้สึกเหมือนว่าคุณถูกทดสอบ โดยที่ไม่มีใครสามารถบอกสาเหตุได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเดินบนเส้นทางนี้ แต่สำหรับคนที่มาอยู่บนทางสายนี้ มีบางอย่างที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับมัน เพราะว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ราวกับว่าความเจ็บปวดนั้นมีจุดประสงค์ซ่อนเร้นอยู่เบื้องล่าง ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยไปถึงมัน แต่บางคนก็ไปถึงไม่ใช่เพราะเขาต้องการความทุกข์ แต่เพราะพวกเขาได้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะจิตวิญญาณของพวกเขาเลือกชีวิตมาแบบอื่น ไม่ใช่ร่างกายที่ตัดสินใจ ไม่ใช่จิตใจ เพราะจิตใจย่อมไม่เลือกสิ่งที่ไม่สบายโดยเจตนา แต่จิตวิญญาณทำงานต่างออกไป มันไม่ได้วัดคุณค่าว่าความนุ่มนวลของเส้นทางมีมากเพียงใด แต่มันวัดคุณค่าทางความลึก และวัดการพัฒนาที่แผ่ขยายมากขึ้นกว่าเดิม และเพื่อที่จะขยายออกไป บางสิ่งจำต้องแตกสลายเสียก่อน เช่น ภาพลวงตาเก่าๆ อัตตาที่เปราะบาง และตัวตนในแบบปลอมๆ ก่อนที่หนอนผีเสื้อจะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามได้ มันจะต้องละลายเสียก่อน ร่างเก่าๆจะสลายไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ได้งอกปีกขึ้นมาเหนือร่างเก่าๆของมัน ราคาที่ต้องจ่ายออกไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือ การยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง สำหรับจิตวิญญาณนั้น ราคานี้ช่างคุ้มค่าอย่างยิ่ง ดังนั้นมันจึงเลือกชีวิตที่สามารถสลัดทุกสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงออกไป ชีวิตถูกออกแบบมาเพื่อชำระล้างให้บริสุทธิ์ จิตวิญญาณบางดวงมาที่นี่เพื่อการพักผ่อน เพื่อสัมผัสกับความสุข เพื่อความผ่อนคลายและความมั่นคง พวกเขาไม่ได้ด้อยกว่า แต่พวกเขามาที่นี่ด้วยเจตนาที่ต่างออกไป ขณะที่จิตวิญญาณดวงอื่นมาพร้อมกับบางสิ่งที่ลุกโชนอยู่ภายใน เป็นเปลวไฟที่ชีวิตธรรมดาไม่อาจเติมเต็มได้ พวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อล่องลอยไปวันๆ พวกเขามาที่นี่เพื่อดำดิ่งลงสู่เบื้องลึก พวกเขาดึงดูดความเข้มข้น ความสัมพันธ์ที่ถูกกัดกร่อนอย่างลึกซึ้ง สถานการณ์ที่มีความกดดัน ทุกความอ่อนแอ ช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวที่ยืดเยื้อไม่รู้จักจบ ประสบการณ์เหล่านี้มิใช่ความผิดพลาด แต่มันเป็นกระจกเงา ที่กำลังเผยให้เห็นบางสิ่งที่ต้องได้รับการเยียวยา ได้รับการรำลึกถึง และประกอบตัวขึ้นมาใหม่ เพราะยิ่งความเจ็บปวดลึกซึ้งมากเท่าไหร่ ศักยภาพในการตื่นรู้ก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น เด็กที่เจริญเติบโตมาโดยถูกเข้าใจผิด เขาเรียนรู้ที่จะมองเห็นในแบบที่คนอื่นไม่เห็น ผู้ใหญ่ที่ก้าวข้ามการถูกทรยศหักหลัง เรียนรู้ที่จะเชื่อเสียงภายในที่ไม่มีผู้ใดอื่นได้ยินนอกจากเขา ผู้ที่ประสบความสูญเสียทุกสิ่งได้เรียนรู้อิสรภาพของการปล่อยวาง ผู้ที่ลุกขึ้นยืนครั้งแล้วครั้งเล่าจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง และพวกเขาจะเลิกหวาดกลัวการล้มลง ชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ดำเนินไปแบบเส้นตรง พวกเขาคือผู้ที่เผาแผนที่ทิ้งไป แต่ในกองเถ้าถ่านนั้น มันกลับก่อเกิดเป็นภูมิปัญญาที่ไม่อาจมีผู้ใดสามารถสอนได้ เบื้องหลังการเป็นจิตวิญญาณเก่า มันคือทุกรอยแผลได้ค่อยๆแปลเปลี่ยนกลายเป็นความเข้าใจ ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้มาจากชัยชนะ แต่มันมาจากการคงอยู่ จากการเอาชีวิตรอดในค่ำคืนที่ดูเหมือนจะไม่มีทางรอด จากการเดินเข้าไปในกองไฟ แล้วกลับออกมาพร้อมกับบางสิ่ง พวกเขามีความรู้สึกลึกซึ้งแฝงอยู่ในแววตา มีความเงียบงันในตอนที่เขาอยู่ และเมื่อเขาเอ่ยปากพูดออกมา มันไม่ได้ฟังดูเหมือนคำแนะนำ แต่มันฟังดูเหมือนความทรงจำ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจเขาได้ นั่นไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายเป็นการไม่ยอมทำตามคนอื่นไปเรื่อยๆ มันคือการลืมตาตื่นขึ้น เพื่อเผาผลาญภาพลวงตา ปล่อยบางสิ่งที่ไม่เคยเป็นจริงออกไป เพื่อปลดเปลื้องชีวิตให้เหลือเพียงแก่นแท้ และยังคงค้นพบความงดงามอยู่ที่นั่น คนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก มักจะรู้สึกเหมือนตัวเองล้าหลัง รู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ผิดปกติ หรืออาจจะพลาดความลับบางอย่างที่คนอื่นได้รับมาตั้งแต่เกิด แต่พวกเขาไม่ได้ล้าหลัง พวกเขาแค่อยู่ในเส้นเวลาที่ต่างออกไป ในขณะที่คนอื่นๆสร้างสิ่งต่างๆไว้ภายนอก พวกเขากำลังถูกหล่อหลอมจากภายใน พวกเขาเริ่มกลายเป็นคนที่สามารถรักษาความขัดแย้งไว้ได้ เป็นคนที่สามารถอยู่กับความเจ็บปวดได้ แต่ก็ยังคงเลือกความรัก เป็นคนที่สามารถแบกรับความเศร้าโศกเอาไว้ แต่ก็ยังคงส่งยิ้มให้กับคนแปลกหน้า คนที่เคยผ่านเรื่องราวเลวร้ายที่สุดมาแล้ว แต่ยังคงเชื่อมั่นในแสงสว่าง คนแบบนั้นไม่ได้ถูกสร้างมาด้วยความง่ายดาย คนแบบนั้นถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากกองเพลิง โลกไม่ได้ชื่นชมชีวิตเหล่านี้เสมอไป แต่โลกยกย่อง ความเงางาม ความรวดเร็ว และความฉูดฉาด แต่เมื่อทุกสิ่งพังทลายลงไป พวกเขากลับไม่วิ่งไปหาคนที่ใช้ชีวิตมาอย่างง่ายๆ พวกเขาจะไปหาคนที่เคยผ่านความทุกข์ยากมาก่อน คนที่เคยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมา คนที่เคยหลั่งเลือด ได้รับการรักษาและยังคงเปิดกว้าง เพราะคนเหล่านั้นให้ความรู้สึกเหมือนคุณได้อยู่บ้าน และบางครั้ง นั่นก็เป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณได้มาที่นี่ เพื่อที่จะเป็นแบบนั้น แน่นอนเส้นทางสายนี้อาจเปล่าเปลี่ยว มันอาจยาวนานกว่าที่คาดไว้ มันจะท้าทายทุกความเชื่อ ทุกสมมุติฐาน มันจะทอดทิ้ง คนที่ไม่พร้อมที่จะมองอะไร ในระดับลึกซึ้งไว้เบื้องหลัง แต่ในที่สุด รูปแบบต่างๆ ก็จะเริ่มมีความสมเหตุสมผล หัวใจที่แตกสลายไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้บางสิ่งแตกสลายไป การสูญเสียไม่ได้ทำลายคุณ แต่มันเผยให้เห็นสิ่งที่ไม่อาจสูญเสียไปได้ ชีวิตที่ยากลำบากค่อยๆเผยเห็นการออกแบบที่ซุกซ่อนอยู่ทีละเล็กทีละน้อย มันไม่ได้ลบล้างความเจ็บปวด แต่มันเพียงมอบบางสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่ากลับคืนมา มีเรื่องราวโบราณอยู่ในทุกสิ่งที่แตกหัก ชามในประเทศญี่ปุ่นที่แตกละเอียดได้ถูกซ่อมแซมด้วยการใช้ทองคำเชื่อมต่อมันเข้าด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อปกปิดรอยแตกร้าว แต่เพื่อเน้นย้ำให้เห็นรอยแตก แนวคิดเบื้องหลังนี้ช่างเรียบง่าย นั่นก็คือ ร่องรอยของบาดแผลเป็นส่วนหนึ่งของความงดงาม และผู้คนที่ต้องเผชิญชีวิตที่ยากลำบากก็เช่นเดียวกัน พวกเขามีทองคำอยู่ในรอยที่แตกร้าว และมีบทเรียนอยู่ในความเจ็บปวด มีความสงบสุขที่ไม่ใช่เพราะปราศจากพายุ แต่เป็นเพราะมีพายุเกิดขึ้น พวกเขามีท่วงท่าเดินที่ต่างออกไป เขาพูดน้อยลง ใส่ใจความรู้สึกมากขึ้น พวกเขาไม่ได้ประทับใจกับสิ่งใดที่อยู่ผิวเผิน พวกเขาเห็นอะไรมามากเกินไป และแทนที่จะขมขื่น พวกเขากลับกลายเป็นคนที่จิตใจดี พวกเขาไม่ได้มาที่นี่ เพื่อปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปเรื่อยๆ พวกเขามาเพื่อเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นเป้าหมาย เพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นจากความสูญเสีย เพื่อรักให้มากขึ้น หลังจากหัวใจแตกสลาย เพื่อจดจำสิ่งที่โลกพยายามทำให้เขาหลงลืม และในที่สุดก็ตระหนักว่าชีวิตที่พวกเขาได้รับมานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือหลักสูตรที่สมบูรณ์แบบสำหรับจิตวิญญาณ และนี่คือเหตุผลที่จิตวิญญาณเลือกความยากลำบาก เพราะมันรู้ในสิ่งที่จิตใจไม่รู้ มันมองเห็นเกินกว่าความไม่สบายเพียงชั่วคราว เห็นเหนือกว่าความสับสน เหนือกว่าภาพลวงตาของการแตกแยก มันมองเห็นเส้นทางที่ทุกช่วงเวลาที่แตกสลายได้กลายมาเป็นจุดเปลี่ยน ที่ซึ่งเงามืดทุกเงาได้นำไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ที่ซึ่งทุกจุดจบคือการเริ่มต้นอย่างแท้จริง และแม้กระทั่งเมื่อตัวตนของมนุษย์หลงลืมไป แต่จิตวิญญาณนั้นไม่เคยลืม จิตวิญญาณจำได้อย่างแม่นยำว่าทำไมมันถึงได้เกิดขึ้น และมันยังคงอยู่ท่ามกลางกองไฟ ผ่านความเงียบสงัด ผ่านค่ำคืนที่ไม่มีอะไรสมเหตุสมผล เพราะมันรู้ว่าอีกด้านหนึ่งของความมืดมิดนั้น คือสิ่งที่ทางลัดไม่อาจมอบให้ได้ มันคืออิสรภาพ ไม่ใช่อิสรภาพที่จะหลีกหนีความเจ็บปวด แต่เป็นอิสรภาพที่จะเผชิญหน้ากับมัน โดยปราศจากความกลัว อิสรภาพที่จะมีชีวิตอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องมีใครเข้าใจ อิสรภาพที่จะเดินตามลำพังและรู้สึกสมบูรณ์ดี จิตวิญญาณไม่ได้ไล่ตามความสะดวกสบายแต่มันไล่ตามความลึกซึ้งและบางครั้งชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุด กลับกลายเป็นชีวิตชีวิตที่มีความยากลำบากที่สุด ชีวิตนี้ไม่เคยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความง่ายแต่มันคือการอยู่กับความจริงและคุณก็มาที่นี่เพื่อสิ่งนั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคุณเคยตื่นรู้หลังจากความยากลำบากในเรื่องอะไรบ้างก็สามารถแบ่งปันให้เราได้อ่านในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเรามาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้วันนี้สวัสดีครับ